เจ้ามือน่ะ
บ้านดงหน้า
บ่
บ้านดงหน้าพุ่นแหล้วครับ
บอกแล้วแน่ค่ะ
บ้านดงหน้ากับพุ่นแล้วครับ ผานางค้อยหลวงปู่พ่มมาพุ่นที่ บักเลิกอยู่เลยครับ ผมไปเหยียบน้ำอยู่หั่นแหละผมบ่มีครับปลอดภัย บ้านดงหน้าแถวนั้นมันเป็นป่า
โอ้ยป้าพันติ
ป่าเพกหลายข้าเจ้าบ่ให้ปลูกมันแถวนั้น
บ่ได้ปลูกมันแล้วก็บ่ได้อัน
บ่มีสารเคมี
มีสารเคมีผู้ใดเสียก็ปรับเงินบ่แม่นน้อยผู้ได้
ปลอดภัยเลยนะครับแซ่บ แม่นครับนี่
บ่ได้คือบ้านเฮาเด้
เฮ็ดมาจากบันดงหน้าเด้อครับดงหน้าขึ้นอำเภอศรีเมืองใหม่ นี่ครับเมื่อนี้ ตลาดคลองถมหัวหน้านะครับ
มันใกล้สิไหวแล้วแหละได้มาหลาย้
โอ ย
ได้มาหลายมันสิเบิดเลยเมื่อวานนี่ได้หลายกว่านี้นี่
มาโพดแท้ ดูครับเมื่อวานนี่หลายแม่นบ่ ผมบ่ได้มาถ่ายไปเมื่อวานนี่
อุ้ยบ่บ่มา
อุ้ย
ข่อยใส่เข่งไว้สองขีด
มาจากบันดงหน้าเด้นี่
อืม
หลวงปู่พรหมมาแม่น
ถ่ายเอาลูกถ่ายเอานี่ตัวนี้ก็ถ่ายมันเด้อตี้นี่มันผู้เดียวก็ได้
คน โลเท่าไหร่ล่ะครับ
ลงสองร้อย
โอ้ยพอกินเดือนละสองร้อยก็ได้ จะเป็นโพดหลาย
อันนี้นี่ข้าเจ้าบ่เคยเห็นนี่บอกข้าเจ้านำแนวว่าเฮ็ดเผิงตับกล้วยนี่
เห็ดเผิ่งสีดำๆก็ตับนั่นล่ะ
เผิงดำให้เผิงตับกล้วย
เห็ดเผิ่งดำครับ เห็ดเผิ่งเอียงสันเห็ดเผิ่งซาดบ่นี่
บ่ตัวนี้เฮ็ดเผิงขาได้
เห็ดเผิ่งขาลายเห็ดละโงกสีเหลืองสีขาวมี
สีแดงก็มีเลย
สีแดงก็มีครับกินได้เบิดเด้อครับมามา ผู้ใดอยากกิน เบิ่งที่ผล ผู้ละสองร้อยผมมาพอกินอยู่เด้ดีกว่าไปย่างขาหลากย่างป่าไกลๆนะโอ้ย
หวายผู้บ่ได้ก็บ่ได้ล่ะค่ะมัน
อย่าไปหาเห็ดเด้อ
มันบ่คักคืออันนั่นเด้นี่
บ่คุ้มค่าเติมน้ำมันไปหาเก็บเห็ดเด้
มันเสี่ยงเด้นี่ผู้ผู้บ่จักปลาก็หลงพุ่นเด้
โอ้ยหลงผมไปหลงอยู่ครับ
เออ
เคยไปอยู่หลงที่เพื่อกันเด้
เฮ็ดพ่อใหญ่ข่อยไปเท่าไดปีละมื้อนี้ยัง
ไปหลงอยู่คอกงัวจนไห้ไปผมก็ได้โอ้ยจะเป็นขากหลายมาบ่ได้สัญญาเน็ตก็บ่มี
เออว่ามีเลยแถวนั้นเออ
อยู่บันดงหน้า นางไห้ได้แล้วครับเอิ่นหาหมู่ก็บ่ได้สัญญาเน็ตบ่มี
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วคันใส่วันทุกข้อแล้วมี
หลงที่ไปเลยแหล้วครับหลงป่าหลงดอนไปเอ้าพุ่น
เอามาเลือกเอาไปเอาตัวใดสิแถมให้
สองได้นี่
อืม